โอเคครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สอง ก็เป็นบทสวดจุลชัยปรกรณ์นะครับ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนะตยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะตุจะตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเต ขออภัยครับ ธรณี ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีธนทิธนทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะ เมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจจะ อุตกาลีชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธา พานะมุขชาชัยยะชัยยะ วรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยยะคะคนละตุรงสุการะภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชระเจ้าภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทนาคาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาสวังสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโควิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรตถรัตถโครัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุ เตชัยยะชัยชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ สัทธัสสะปาโลจะ ชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชชะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยตถาอินทนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัชเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัชเทปโมทิตาชัยยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัชจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัทเทปโมทิตาชัยยตถาสพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกะยะยะสักกะยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวชิโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปปราชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสมุตหุตโตจะสุริ ถังธัมมจาริ สุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังป นีทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอัตถิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินนะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวราหกาโลคาปัจจุทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังกิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวะเนอนาถอนากปินทิกัสสะอาราเม ตัตตระโขภควาภิกขูอามันเตสิภิกขโวติ ภัททันเตติ เตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัจจเปติปัฏฐ เปติวิวารติอภิ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัฏฐิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชอภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติอภิชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัฏฐิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัจจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติ สัมเพสัพเพธัมมาอนัตตาติ อินทมะโอจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถาแปล อตีนังนานวาคะเมยะนปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนูภรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัจยามนะ มะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา การผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหอโหรัตตมะ ตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตปาจิกขเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้นเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยา มริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน อนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปมะสวสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุงจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสยสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวด เมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตะกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพยโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขายัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจจยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพ นักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามิตินังสมิชันสุ สมิชันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา บทบันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะปวะภวันตุ ปูชิตาโสทิงกโรนเตหะวิหารมัทะเลเถรามัต เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปัตติอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภ วาสังสังเสทชาตาอัทโวปะ ปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะกิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมะมัทธาราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัง สมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมมัง สัพเพปิปิธัมมจาริโน วุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสสาสเน สัมมาทารังภเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง อัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทเทวตาอุยโยชนาคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพปัสสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทนันททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตะ ภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บท สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพทาเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพทาเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สี่สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะรักขันพันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสเก้า ขอทุกท่านนั่งสงบกายให้นิ่งหายใจเข้าออกช้าๆผ่อนคลายร่างกายและรักษาความความสงบจากนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วว่า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในคุณงามความดีตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ทั้งหลายทั้งทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุครับ ที่สอง